สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นของเล่นกันนะครับ มีตัวอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนี่อันนี้เป็นไดโนเสาร์เจ้าไทรเซราทอปส์นะครับ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ที่พังแล้วนะครับ เราซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ แต่ตอนนี้มันพังแล้วมันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้แล้วขามันก็หายไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวสะท้อนแสงด้วยนะครับ พังไปแล้วนี่ไทรเซราทอปส์อ้าปากได้ด้วยแงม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  นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็น elephant นะครับเป็นช้างครับ อันนี้เป็นแบบโมเดลไม่ได้ใส่ฐานนะครับ เป็นแบบแข็งๆเอาไว้สามารถตั้งโชว์ได้นะครับ นี่งาอันนี้เป็นช้างแบบว่าเหมือนจะเป็นสายพันธุ์แอฟริกานะครับ นี่เป็นช้างป่านะครับ นี่ต่อไปนี่อันนี้ก็เป็นเสือนะครับ tiger นะครับเป็นเสือสีส้ม orange tiger นะครับ อันนี้ก็เป็นงานเหมือนกันนะครับ เป็นงานแข็งๆไม่ได้ใส่ฐานนะครับ อันนี้ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้งานค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูอีกงานหนึ่งนะครับ อันนี้ เป็น lion นะครับ เป็นสิงโตนะครับ ซื้อมาตัวละ หนึ่งร้อย บาท แต่เราเอามาพ่นสีนะครับ ให้มันบ้องแบ้วน่ารักนะครับ นี่มันใส่ฐานสองก้อนตรงนี้ แต่ตอนนี้มันพังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มันก็เลยมาเป็น pink lion นะครับ นี่ดูหน้านะมันแอ๊บแบ๊วมากเลยนะครับยังไงนะ นี่ ต่อไปนี่ก็คือ cow อันนี้เป็นของเล่นยอดฮิตเลยนะครับ ก็เป็นเจ้าวัวนะครับนี่มันจะอันนี้เป็นวัวสี standard ส่วนเจ้าวัวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นวัวที่เอามาพ่นสีแล้วนะครับ นี่เป็น green cow นะครับ นี่พังไปแล้วใส่ถ่านสามก้อนแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่ใส่ถ่านสามก้อน อ้าว มีถ่านค้างอยู่ในนี้ด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้ขนาด สอง เอ นะครับ นี้พังแล้วนะครับ เราเลยเอามาจุ่มน้ำเล่นกันนะครับ โอ้ยนี่เราเห็น lion อีกหนึ่งตัวอย่างนี่ อันนี้เป็น lion สำหรับงานดีนะครับอ่ะเราเทียบงานกันดู lion ตัวผู้กับ lion ตัวเมียอ่าสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวให้ครบทุกตัวเลยนะครับอ่า bye bye จุกรู